ในโลกที่ทุกคนแย่งกันพูด การเงียบคือพลัง ในโลกที่คนเร่งรีบจะเป็นที่หนึ่ง คนที่ดูนิ่งกลับน่าค้นหา นี่คือศาสตร์ของการนิ่งอย่างยิ่งใหญ่ และเงียบอย่างมีราคา ไม่ใช่เพียงแค่การไม่พูด แต่คือการส่งพลังบางอย่างออกไป ให้คนรู้สึกโดยไม่ต้องเอ่ยอะไรเลย หนึ่ง. นิ่งคือพลังที่คนส่วนใหญ่เข้าไม่ถึง หลักจิตวิทยา คนส่วนใหญ่นิยามนิ่งว่าไม่กล้าหรือไม่มั่นใจ แต่ในความจริง นิ่งคือการควบคุมตนเองขั้นสูง เป็นเครื่องหมายของคนที่มีความมั่นคงในใจตัวเอง วิธีใช้ หยุดตอบสนองทุกอย่างทันที ใช้เวลาคิดก่อนตอบ แม้จะเพียง สองถึงสาม วินาที จะทำให้คำตอบของคุณดูมีน้ำหนัก ฝึกการฟังโดยไม่แทรก ไม่รีบตอบ ผลลัพธ์ คนจะเริ่มฟังคุณมากขึ้น เพราะรู้ว่าทุกคำที่คุณพูดผ่านการคิดมาแล้ว สอง. เงียบไม่ใช่การซ่อนตัว แต่คือการสื่อสารขั้นสูงสุด หลักจิตวิทยา ภาษากายที่มาพร้อมความเงียบ สามารถสื่อสารได้มากกว่าคำพูดหลายร้อยคำ เช่น สีหน้า แววตา น้ำเสียงเบาๆ ที่จงใจ วิธีใช้ ใช้สายตาสื่อสารความรู้สึกแทนคำพูด พยักหน้าเบาๆ แทนการแสดงอารมณ์รุนแรง ใช้ความเงียบในการดึงความสนใจ โดยเฉพาะในที่ประชุมหรือเวลาคนพูดเสียงดัง ผลลัพธ์ คนจะเริ่มรู้สึกว่าคุณมีอำนาจโดยที่คุณไม่ต้องประกาศ สาม. จงปล่อยให้คนอื่นเปิดไพ่ก่อน หลักจิตวิทยา การรีบบอกความคิด ความรู้สึก หรือข้อมูลก่อน คือการเสียเปรียบ เพราะอีกฝ่ายจะรู้ทางคุณหมด วิธีใช้ ในการเจรจา อย่ารีบบอกความต้องการ ในความสัมพันธ์ อย่ารีบเล่าทุกอย่างของตัวเอง ถามมากกว่าตอบ ฟังมากกว่าพูด ผลลัพธ์ คุณจะดูเป็นคนลึกลับ มีพลัง และควบคุมเกมอยู่ตลอดเวลา สี่. นิ่งให้เหมือนภูเขา แต่คิดให้ไวเหมือนสายฟ้า หลักจิตวิทยา คนที่นิ่งในภายนอก แต่ภายในมีความคิดที่เร็วและเฉียบคม จะเป็นคนที่ทรงพลังอย่างยิ่ง วิธีใช้ ฝึกสติทุกวันเพื่อให้ควบคุมอารมณ์ได้ ฟังแล้ววิเคราะห์ไม่ด่วนตัดสิน อย่าตอบทันทีหากไม่มั่นใจ ใช้คำว่า ขอคิดก่อน หรือขอเวลานิดหนึ่ง ผลลัพธ์ คุณจะเป็นที่ปรึกษาที่คนเคารพ เพราะคุณไม่พูดเล่น และทุกคำของคุณมีค่า หก. จิตวิญญาณแห่งการอยู่เหนือ ไม่ใช่แสดงอำนาจ หลักจิตวิทยา การแสดงอำนาจมักเป็นของปลอม แต่การอยู่เหนือด้วยอารมณ์ การควบคุมตัวเองและการเงียบ คืออำนาจที่แท้จริง วิธีใช้ ถ้ามีคนยั่ว อย่าตอบโต้ทันที ถ้าโดนดูถูกให้เงียบและยิ้มบางๆ ถ้าเจอการท้าทายให้ใช้สายตานิ่งๆ ตอบกลับแทนคำพูด ผลลัพธ์ คุณจะดูน่าเกรงขาม แบบที่ใครก็อยากหลีกทางให้ เจ็ด แต่งตัวเงียบๆ แต่ให้ดูแพง หลักจิตวิทยา คนเราตัดสินภายนอกก่อนเสมอ การแต่งตัวแบบเรียบหรูไม่ต้องโชว์แบรนด์ แต่อยู่ในท่าทีรู้คุณค่า จะส่งเสริมความเงียบให้มีพลังขึ้นหลายเท่า วิธีใช้ เลือกโทนสีขรึม เช่น ดำ เทา น้ำตาล น้ำเงิน ใช้เครื่องประดับน้อยชิ้นแต่มีคุณภาพ ทรงผม สะอาด เรียบ เน้นความเรียบร้อย ผลลัพธ์ คนจะมองว่าคุณมีระดับ แม้คุณจะไม่พูดอะไรเลย แปด. พลังของไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง หลักจิตวิทยา คนที่พยายามอธิบายตัวเองบ่อยๆ มักถูกมองว่าไม่มีของ ในขณะที่คนที่เงียบแล้วทำให้ดู จะถูกจดจำได้จริง วิธีใช้ อย่าอธิบายเยอะในสิ่งที่คุณทำ ถ้าถูกเข้าใจผิด ลองเงียบแล้วให้ผลงานพูด ฝึกสร้างผลงานเงียบๆ แล้วค่อยเปิดเผยตอนสำเร็จ ผลลัพธ์ คุณจะกลายเป็นคนที่ใครๆ ก็ให้เกียรติ เพราะคุณพูดน้อยแต่ทำมาก เก้า. เงียบไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่คือการรอจังหวะที่ใช่ หลักจิตวิทยา ความเงียบคือการบริหารพลังภายใน ไม่ใช่การขาดพลัง มันคือความฉลาดในการเลือกเวลาที่เหมาะสม วิธีใช้ ถ้ารู้สึกว่าอารมณ์จะประทุ ให้เงียบแล้วถอนหายใจ อย่าโต้กลับทันทีในการโต้แย้ง เงียบเพื่อตั้งหลักไม่ใช่เพื่อถอย ผลลัพธ์ คุณจะกลายเป็นคนที่คนกลัวจะขัดแย้งด้วย เพราะคุณไม่โวยวาย แต่มีจังหวะทำลายล้างที่ทรงพลัง สิบ. จงให้น้ำหนักกับคำว่า ฉันไม่พูด เพราะไม่จำเป็น หลักจิตวิทยา คำพูดของคนที่ไม่พูดพร่ำมักถูกจดจำ ในขณะที่คำพูดของคนที่พูดทุกเรื่องมักถูกละเลย วิธีใช้ เลือกสถานการณ์ที่ต้องพูดจริง ๆ เท่านั้น ถ้าจะพูดให้พูดเพื่อเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่เพื่อระบาย พูดเพื่อสร้างไม่ใช่ทำลาย ผลลัพธ์ คุณจะเป็นคนที่เสียงดังที่สุดในห้อง แม้จะพูดเพียงไม่กี่คำ ปิดท้าย ในยุคที่ใครๆ ก็อยากดัง อยากเป็นที่สนใจ จงเป็นคนที่เงียบแล้วน่าจดจำ จงเป็นคนที่นิ่งแล้วดูยิ่งใหญ่ เพราะคนเหล่านั้นคือผู้ควบคุมโลกอย่างแท้จริง